โอเคมาครับรถเร็วในที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกรุงเทพอภิวัฒน์ไปทางเด่นชัย เมื่อวานน่ะผมไม่ได้ถ่ายกล้องหนึ่งนะทุกคนมันเมื่อวานมันได้ALSTHOMมาสี่หนึ่งหนึ่งแปดใช่ไหม แน่ๆเมื่อวานไม่เมื่อวานผมไม่ได้ถ่ายกล้องหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยบังเอิญผม นอน นอนอยู่ นอนเพิ่งตื่นประมาณช่วงบ่ายสองโมงสองโมงนี่เนี่ย เห็นแม่ผมเขาเห็นแม่เห็นแม่ผมเขาบอกว่า รถไฟชนคนตายไม่รู้ว่าสถานีไหนมั่งนะครับก็คอมเมนต์มานะเห็น เห็นเห็นแม่ผมบอกนะครับไอ้คนหนึ่งอ่ะในมือถือแล้วก็แล้วเขาไม่บอกรถไฟถูกไหม นั่นแหละที่จริงอ่ะเวลาการเล่นมือถือไม่ใช่สำคัญเนาะคนที่จริงอ่ะต้องมองทางรถไฟด้วยถูกไหม แน่ๆเออ เนี่ยถ้าเนี่ยถ้าเป็น รถเร็วที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะชน จนเลี้ยงซะแล้ว อืมอืม พี่สวัสดีครับ
ที่ดูผมผมจำได้ที่ดูแผนการของที่ดู
โอเคไปครับรถเร็วเลยที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับก็ไปจอดที่คือจะพานหิน หัวโนวังกบพิจิตรบางกระทุ่มพิษณุโลกเป็นนี้ต่อไปครับ